จำคลิปที่พี่ไปเชียงรายได้ไหม
เชียงรายป่ะครับ ไอ้สลิงที่มันอุ้ยตอนนั้นเป็นไง
อุ้ย สูงสิวะ
แล้วทำไมถึงขึ้นไปเล่นอ่ะ
ขึ้นไปก็ไปท้าทายตุ๊กไว้ไง
อ๋อ
เฮ้ยกระจอกเดี๋ยวขึ้นไม่ดูไปโม้ไว้ลูกไปด้วยเดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปเห็นนั่นไหมพ่อจะไหลลงมาป๊าดอย่างนี้เลย
ดูบอกไม่กล้าหรอกพี่ยังไม่กล้าหรอก
ก็นึกว่าเขาพูดเล่นไง
แล้วพี่เหว่งทำไงครับ
เลิกเลยได้ไหม
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดังๆผมเหว่งไม่ใช่แหว่ง
สวัสดีครับ
EP ที่เท่าไหร่
9ครับ
อันนี้คือผมเหว่งไม่ใช่แหว่งรายการที่เต็มไปด้วยสาระ
รายการที่ห่างหายไปนาน นี่
เอาจริงก็คือไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรแต่วันนี้มีเรื่องจะพูดวันนี้เราจะเป็นหัวข้อความกลัวที่เป็นปมอะไรบางอย่างแล้วก็ตื่นเต้นจนเส้นบางๆใกล้เคียงกับคำว่ากลัวแล้วหัวข้อวันนี้คือเราจะขจัดความกลัวหรือตื่นเต้นไปได้ยังไงบ้างต้องบอกก่อนว่าพี่เองเนี่ยก็ไม่ได้ขจัดได้ทุกอย่าง
เป็น ครับ ก็ยังมีความกลัวอยู่บ้าง
มีบ้างแค่บางเรื่องที่ยังไม่สามารถจัดการกับมันได้แต่โดยภาพรวมแล้วพี่ดีขึ้นเยอะจากตอนที่เป็นเด็กใน EP แรกๆเราพูดถึงเรื่องของเราเป็นเด็กค่อนข้างจะขี้กลัวมีความเป็น introvert อยู่ด้วยซ้ำไม่กล้าที่จะทำหลายๆอย่างเพราะว่าหนึ่งก็เป็นเรื่องของ DNA เรา
ครับ
จริงๆการเลี้ยงดูของที่บ้านเนี่ยต้องบอกว่าลูกคนจีนแม่พี่เนี่ยเลี้ยงด้วยความอย่าอย่างนั้นนะอย่าอย่างนี้นะเดี๋ยวโดนนั่นหรอกเดี๋ยวโดนนี่หรอกก็โดนฟาดเยอะโดนตีเยอะพี่ซนอ่ะซนแต่ในบ้านนะเก่งแต่ในบ้าน
อ๋อ เก่งแต่ในบ้านแต่พอออกไปข้างนอกก็
ไม่เก่ง
<laughs>
ตอนนี้เราวัยเดี๋ยวอีกสักพักก็50แล้วเราก็เลยจะมาแชร์บ้างว่าตอนนี้คนอายุประมาณนี้อย่างพี่ผ่านอะไรมาแล้วพี่จัดการกับมันได้อะไรบ้างที่คิดว่าจัดการได้แล้วเราจะเข้าเรื่องเลย
ครับ
เรื่องอะไรวะ
เอาความกลัวที่เป็นปมก่อนนะพี่เหว่งกลัวหนูจนแบบเป็นปมเลย
ใช่จริงๆหลายคนก็คงกลัวหลายคนเกลียดแต่ไม่กลัวพี่นี่เข้าข่ายว่าดูรูปภาพหนูแล้วเนี่ยขนลุกแล้วก็ไม่อยากไปอยู่ใกล้แม้กระทั่งรูปภาพนะ
แค่ ดูก็กลัวเลย
เมื่อก่อนตอนเด็กๆไม่กลัวนะตอนเด็กๆนี่คือไล่จับเลยหนู
ก็เหมือนไล่จับหมาไล่จับแมวอะไรอย่างเงี้ย
ลูกหนูอ่ะไม่ได้จับตัวใหญ่นะเว้ยจับตัวเล็กเนี่ยเจอปุ๊บใกล้จับซะหน่อยวะอยากจะเอามาเลี้ยง
อ๋ออ๋อครับ อืม ครับ
<laughs> อยากจะเพาะพันธุ์ในบ้านแม่งเลยแต่ว่าถึงจุดหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งโรงพิมพ์ที่บ้านเนี่ยมันมีกระดาษเยอะหนูชอบออกมาเล่นกันแต่ไม่ใช่หนูตัวเล็กนะโอ้ใหญ่เลยอ่ะใหญ่แบบใกล้แมวอ่ะแต่ก็ไม่ได้กลัวก็ดูมันทำอะไรมันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาพี่ก็เกาะอยู่บนชั้น 2ดูตรงบันไดนะเยอะด้วยนะ
ครับ
4-5 ตัว
ครับพี่
จังหวะที่ขี้เกียจดูแล้วอ่ะพี่ก็จะขึ้นไปข้างบนบ้านหมุนตัวขึ้นไปปุ๊บเจอหนูตัวหนึ่งตัวใหญ่เดินลงมา
อ๋อ อยู่ตรง เดิน สวนจะเดินสวนกัน
มันสวนลงมา
โอ้โห
มันมาครึ่งทางเจี๊ยบพี่ก็หันไปเฮ้ยแต่มันเป็นมุมเสยเว้ยมันดูใหญ่เป็นพิเศษมันก็จ้องพี่ก็จ้องพี่ก็เริ่มเฮ้ยไม่ชอบแหละอย่างรุนแรง
อืม ครับ
ยืนจ้องหน้ากันอยู่สักพักหนึ่งพี่ขยับตัวมันก็ขยับตัวมันก็ปึ๊บมันเหมือนมันตกใจเหมือนกันน่ะ
อืม
อุ้ยไอคนคนนี้มันกำลังจ้องเราอยู่เว้ยเราก็บอกไอ้หนูตัวนี้แม่งดูน่ากลัวเป็นพิเศษ
อืม ฮะ
จากนั้นมันตัดสินใจวิ่งลงมามันเหยียบขาโพะจังหวะนั้นแหละความรู้สึกถึงอุ้งเท้าของมันน่ะมันเหยียบไปที่ขาที่อ่อนนุ่มของพี่
อืม
<laughs> ช็อกเกาะบันไดช็อกตัวแบบซิดเลย แบบรู้สึกเลยว่านี่คือเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราตั้งแต่นั้นพี่กลัวหนูเลยขาของหนูเนี่ยที่สีชมพูเนี่ยนะ
คือตอนนั้น ฮะ
มันเป็นการดีไซน์ของสัตว์โลกชนิดหนึ่งที่แย่มากๆ
อืม
เป็นไปได้ยังไงที่มีอะไรที่น่าเกลียดแบบนี้อยู่พี่เริ่มสังเกตเริ่มพินิจพิจารณาถึงหางของมันที่เป็นปล้องๆ
<chuckles> อืม อ๋อแล้ว
ทำไมมึงจะขนขึ้นทั้งตัวไม่ได้หรือวะ
โอ้ แล้วหางไม่มีขนด้วย
มึงต้องเว้นหางสีชมพูเป็นปล้องๆไว้ทำดอยอะไร
ใช่ครับ
โธ่
<chuckles>
ตั้งนั้นแหละแต่ว่าเรากลับจากเรียนสถาปัตย์เนี้ยมันมืดๆอ่ะเราก็จะเดินเข้าซอยแบบเงยหน้า
ครับพี่ ครับ
ถ้าจะมีเสียงกึกกักกึกกักนะรู้เลย
ไม่ไม่กลับบ้าน
ไม่ใช่วิ่งสิวะ
<laughs>
วิ่งแบบ4x100เลยเพราะว่าความกลัวมันสร้างให้เรากลัวตั้งแต่ตอนเด็กจนไปถึงทุกวันนี้ยังกลัวอยู่
อืมครับ อ๋อ ครับ
นี่เป็นความกลัวแบบหนึ่งที่เป็นปมที่มันกัดกินเราอยู่มันไม่สามารถแคะไปได้ความกลัวถัดไปที่จะพูดเนี่ยเป็นความกลัวที่ขจัดไปแล้วในชีวิตของพี่
ใช่ ครับพี่
พี่สามารถจัดการกับมันได้แล้ว
อะไรครับ
อาการกลัวผู้หญิงก่อน
เออเอ้ย
หลายคนอาจจะแบบว่าเอ๊ะทำไมคนอย่างพี่เหว่งจะกลัวผู้หญิงได้ยังไงลูกก็ลูกสาว
เออใช่ ใช่
กลัวได้ยังกลัวโคตรกลัวเลยเราอยู่ชายล้วนมาก่อนมันทำให้เราแต่เพื่อนผู้ชายอ่ะเล่นเตะบอลอะไรไปว่าไปใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ครับ
ไปเรียนพิเศษก็พอเจอผู้หญิงก็ตื่นเต้น
เหมือนเต้นใจแบบเต้นๆนะฮะ
ใจเต้นไม่เป็นสัมอยากจะเข้าไปถามว่าเขาเป็นใครไหม
อืมอยากจะรู้จักชื่อเธอ
เนี่ยอันนี้ทุกจะด่ากูไปเนี่ย
อันนี้คือตอนเด็กไง
โอ้ตอนเด็ก
ตอนเด็กตอนเด็กใช่ครับตอนเด็ก
ถูกต้องถ้าตุ๊กดูคลิปนี้อยู่พี่กำลังเล่าถึงตอนเด็กนะครับ
ใช่ครับพี่ตุ๊ก
ตอนนั้นก็คือว่าถ้าผมไปเรียนพิเศษเนี่ยเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เราสนใจพี่เนี่ยจ้องตั้งแต่ต้นคอร์สเรียนกัน 3-4 เดือนเนี่ยจ้องจนปลายคอร์สเลยก็คือได้แต่แอบมองเคยตัดสินใจทักทีหนึ่งเธอตบเขาไหล่แทบสุดเลยมันตื่นเต้นไม่รู้น้ำหนักไหนเว้ยเสียงเรียกมันไม่ได้ไงนึกออกไหม
เรา อืม ทักที่หนึ่งผู้หญิงเอ้ย อะไร
ใช่ความผู้หญิงคงคิดว่านี่มึงจะตบกูทำไม
<chuckles> อืม อืม
ตอนนั้นเนี่ยมันพออยู่ชายล้วนมันไม่มีอะไรที่ทำให้เราขจัดตรงนี้ได้
ครับ
แต่พอเข้ามหาลัยปุ๊บเนี่ยเราจะตื่นเต้นเป็นพิเศษกับคนที่เราเฮ้ยคนนี้น่ารักคนนี้เราชอบเว้ย
รู้สึกดี อืม
เพราะฉะนั้นตอนที่มีเพื่อนผู้หญิงหลายๆคนที่เราก็คุยกันเฮฮากันแต่ว่าอาการการจัดการกับความตื่นเต้นระดับใกล้เคียงความกลัวเขาเนี่ยมันเริ่มต้นจากเช่นรู้ว่าพี่จะโทรศัพท์หาเขาช่วงแรกๆพี่โทรไปเนี่ยพี่กดเบอร์ไปเมื่อก่อนมีโทรศัพท์บ้านกดไปแบบไม่ถึงเหลือตัวสุดท้าย
ครับ อืมแบบไม่กล้ากดตัวเดียว
ไม่กล้ากดไม่กล้ากดเล็งกันตั้งนาน
<chuckles>
แล้วต้องคิดด้วยนะจะพูดกับเขาว่ายังไงดีวะเนี่ยแล้วก็สุดท้าย
อืม
ใช้จิ้มเลย
ตอนนี้
จิ้มวะกดก็ไปกดเว้ยยังไงถ้าเขารับได้ต้องนี่แน่นอนแล้วพ่อเขามารับ
<laughs> แล้วทำไงล่ะคราวนี้
ก็ตื่นเต้นสิวะยังตื่นเต้นอยู่พ่อเขามารับเสร็จเขาก็ไปเรียกมาเรียกมาเสร็จปุ๊บเราก็รับก็คุยเขาก็คิดว่าเราเป็นเพื่อนเขานั่นแหละ
อ๋ออ๋อ อ๋อเขาก็
แต่ไอเราเนี่ยตื่นเต้นเกินล้ำหน้าไปไกลแล้ว
เพราะเราไม่ได้คิดเป็นเพื่อนละ
ตอนนั้นไม่อยากเป็นเพื่อนอยากจะให้เธอเนี่ยเข้าใจฉันหน่อย
อืมไม่อยากเป็น <laughs>
อาการประหม่าอาการตื่นเต้นกลัวเนี่ยมันทำให้เขาสัมผัสได้อยู่แล้วว่าเอ้ยมึงคิดไม่ซื่อนี่หว่า
อืม เออ
<laughs> มึงอย่าฟอร์มเป็นเพื่อนเลยเฮ้ยมึงกะว่า
เขาก็ดูออกแหละ
ดูออกแล้วยุคนั้นน่ะเป็นยุคที่เขาเรียกว่าตื่นเต้นกับผู้หญิงเนี่ยสูงมากกลัวมาก
ครับ
ผ่านมาตอนวันปี4ปี 5ใช้เวลา
อืม
3-4 ปีเลยนะกับการที่แบบว่าเราจะขจัดตรงนี้ออกไปได้ปี4ปี5นี่คือคนไหนที่เราสนใจเนี่ยเราไม่กลัวละ
เดินเข้าไปเลย
ไม่เดินบางทีกลิ้งไปเลยแบบ
โอ้ ไปด้วย
สวัสดีจ้ะเธอ
<laughs>
หลังจากนั้นก็เปียกโม้นะ
อืม
ไม่ค่อยกล้า
เออแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีผู้หญิงอะไรมีแต่ลูกกับเมีย
ใช่ <chuckles> อืม
อย่านะอย่านะ อย่าไปยุ่ง
ถอยไป
ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไป
<laughs>
ยกตัวอย่างความกลัวอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าความกลัวบวกตื่นเต้นเลย เรียกว่า
อื้อฮือ
excite super excite เลย
ทั้งกลัวทั้งตื่นเต้น
พี่เนี่ยกลัวที่สูง นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ยังขจัดมันออกไปจากหัวไม่ได้จำคลิปที่พี่ไปเชียงรายได้ไหม
เชียงรายเปล่าครับ ใช่ผม
พี่ไปเล่นไอตัว
ไอ้สลิงที่มัน
อุ้ย
โอ้โฮอันนั้นเป็นไง
สูงสิวะ
แล้วทำไมถึงขึ้นไปเล่นอะ
ขึ้นไป ก็ไปท้าทายตุ๊กไว้ไง
อ๋อ
ไปโม้ไว้นะตอนนี้เดินเดินก็บอกว่าเฮ้ยกระจอกเดี๋ยวขึ้นไปดูไปโม้ไว้ลูกไปด้วยพ่อไม่กลัวพ่อไม่กลัวเดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปเห็นนั่นไหมพ่อจะตดไหลลงมาป้าดอย่างนี้เลย
ดูบอกไม่กล้าหรอกพี่เหว่งไม่กล้าหรอก
ก็นึกว่าเขาพูดเล่นไง
แล้วพี่เหว่งทำไงครับ
พี่ก็ขึ้นไปเลย จุดที่ออกไปยืนแล้วเนี่ยที่ต้องต่อสายแบบมี safety ทุกอย่างครบแล้วเนี่ยน้องๆที่เขาคุมอยู่เขาก็บอกว่าไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัวง่ายๆครับพี่ปล่อยลงไปปุ๊บเดี๋ยวพี่จะไหลไป
ฮะ
พี่เปิดตาถ้าเกิดพี่อยากถ่ายพี่ถ่ายวิวเลย พี่นึกในใจก็บ้าหรือเปล่ามึงก็พูดได้สิวะก็มึงไม่กลัวนี่
<laughs> ใช่
ในใจพี่บอก เลิกเลยได้ไหมไม่เอาแล้วได้ป่ะเปลี่ยนเลยได้ป่ะพี่หันไปสบตาลูกลูกพี่สองคน
แล้ว
สายตาลูกเนี่ยพ่อต้องทำได้ณ moment นั้นเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูก เราต้องฝ่าฟันความกลัว
เราเลยตัดสินใจ
มาพี่พร้อมแล้ว กล้องเกิ้งติดเรียบร้อยแล้วบีมคิดดูแค่ลงไปกูจะจับภาพกูจะแย่อยู่แล้ว
เรียบร้อย คน
จะให้ถือ GoPro อีกแล้ววันเนี้ย
<laughs>
<laughs> จังหวะสำคัญที่สุดก็คือยืนขึ้นแล้วจะปล่อยตัวลง
อืม
พี่ตัดสินใจเลย
ยังไงครับ
หลับตาสิวะ <laughs> หลับตาแล้วลงไปเลย
<laughs>
ถ้าเราไม่เห็นเราจะไม่กลัว
อืมใช่
ความรู้สึกหวิวหายไป ก็แค่รู้สึกหวิวอะไรดึงๆล้างๆแล้วก็มีวูดลงไป เราได้ยินเสียงหัวเราะจากข้างหลังเหมือนเย้เหมือนทำได้แล้วอ่ะพอรู้สึกว่ามันน่าจะไปสักพักหนึ่งแล้วใกล้ถึงพื้นแล้วก็ค่อยๆเขี่ยตาขึ้นมานิดนึง ตรงนี้กูไม่กลัวแล้วดีกว่า ถ่ายใหญ่เลย แล้วลงมาถึงปุ๊บตามฟอร์มโม้ให้คนที่อยู่ข้างล่างฟัง บอกเขาเลยว่าพอดีขามันไปโดนน้ำไงเขาบอกพี่เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ก็พอได้ เห็นพี่เอาขาเลียดน้ำมาเลย
ฮะ
เฮ้ยน้องถ้ามีปลานี่เผลอๆพี่เอาขาคีบปลาขึ้นมาได้เลย
โอ้ ยเก่งเลยครับ
ลงมาเก่งเลย แล้วเขาก็ถามว่าอีกรอบไหมพี่
<laughs>
ไม่เอาแล้ว นี่ก็เป็นตัวอย่างของการเอาว่าขึ้นก็ได้ แต่ไม่ใช่แบบเหมือนหนูนะ หนูนี่คือแบบถ้าให้ไปจับมันเนี่ยอาจจะตาย ไม่ใช่หนูตายกูเนี่ยตาย เพราะฉะนั้นเรื่องของความกลัวความตื่นเต้นเนี่ยหลาย ๆ อย่างพวกนี้มันสร้างปัญหาให้กับชีวิต บางครั้งเราจะต้องมีทักษะบางอย่างที่เพิ่มเติมขึ้น
ตอนที่พี่เหว่งแบบไป present งานหรือว่าไป อะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นบ้างไหม
จริง ๆ ตอนที่เรียนอยู่เนี่ยพอเรียนถาปัตย์จะมีการ present บ่อยมาก present กับอาจารย์นี่แหละ ทุกครั้งเราจะทำได้ไม่ดีเลย หลาย ๆ คนอาจจะใช้วิธีซ้อม present ซ้อมพูดก่อนว่าจะลำดับการพูดยังไง แต่สำหรับพี่เนี่ยยิ่งซ้อมยิ่งแย่ ตอนต้นกับตอนท้ายนี่สลับมั่วซั่วหมดเลย เตรียมสคริปต์เกินไปไง
อ๋อ
พอเราประมาทเราก็ทำให้คะแนน present หรือว่าสิ่งที่เราพูดมันไม่ดีเราขาดไปหมด สุดท้ายปีหลังๆทำให้พี่ present ดีขึ้น จากพี่เริ่มจับใจความของสิ่งที่เราต้องการจะบอก การ present สคริปต์ไม่มีเป็นแค่ความเข้าใจบวกกับหลักการ เช่นนำเสนอเรื่องอะไรมาก่อนหลังเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นพี่
อืม
present ดีขึ้น พอจบมาจากที่ถาปัตย์เนี่ย present กับเรื่องงานต่างๆที่เราไปรับ job เราก็ปรับไปอีกเราอยากได้เงินอยากได้งานเราก็ present แบบที่เป็นตัวเราชัดเจนขึ้นว่าอะไรที่เราทำได้เราบอกทำได้อะไรทำไม่ได้เราบอกทำไม่ได้แต่เราจะพยายามตอนที่เรียนถาปัตย์เนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่มันสร้างพัฒนาการให้เรา
อืม ครับพี่
มีอยู่ทีหนึ่งไปร้องเพลงเพื่อนสมัครให้ไปร้องที่แพทย์แต่คนดูเป็นแบบหลายร้อยถึงเป็นพันคนอันนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ต้องขึ้นไปร้องเพลงต่อหน้าคนเป็นพันความรู้สึกนั้นน่ะมันน่าตกใจอ่ะแต่พอเราขึ้นเวทีไปเท่านั้นแหละ
ครับพี่
มันเหมือนเรามี performance บางอย่างที่เราแก้ไขปัญหาบนเวทีได้จุดนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่รู้สึกว่ามันก็แค่นี้เองนี่หว่า
อืม ครับ
เราเล่นกับคนดูได้ทั้งที่มันเป็นครั้งแรกเหมือนวันนี้ที่เรากำลังจะไปพูดในงานงานหนึ่งวันนี้ไปต้องไปเป็นเหมือน
อืม วิทยากรเหรอหรือว่า
เป็นอาจจะเรียกอย่างนั้นก็ได้เป็น guest แล้วกันนะอย่างที่บอกรู้
อืม
bullet รู้คำถามแต่ไม่เตรียมคำตอบเยอะคำตอบจะไม่เป็นแบบสคริปต์จะเป็นการพูดสดๆนะตรงนั้นถ้าใครมีคำถามยกมือถามตอบตรงนั้นเลยตอบได้บอกตอบได้ตอบไม่ได้บอกตอบไม่ได้พี่ว่า
อืม
skill พวกนี้มันถูกพัฒนาขึ้นเยอะมากๆเพราะเราพูดบ่อยมากเดี๋ยวขึ้นไปพูดเนี่ยพี่ไม่ได้กลัวละพี่ไม่ได้ตื่นเต้นเยอะละแต่อาการประหม่าอาจจะมีนิดนึงตรงที่ว่าเราจะทำมันได้ดีไหมมากกว่าคนฟังจะได้อะไรไหมเพราะว่าเราขึ้นไปเราพูดในเชิงเป็นวิชาการวันนี้
ครับ ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาชนะเรื่องสิ่งที่เรากลัวตื่นเต้นส่วนใหญ่มันจะเกิดจากเราจินตนาการไปเองนะที่
ครับ อืม
เรายกตัวอย่างสมมติว่าวันนี้ต้อง present พูดอะไรบนเวทีแล้วกันสถานที่ทำให้เรารู้สึกประหม่าสถานที่อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ชินไม่คุ้นเพราะเราไม่เคยอย่างที่สองคือ eye contact ของคนต่างๆบางทีมันทำให้เราแบบตายแล้ว
อืม
ตายแล้วเว้ยมองกูเยอะจังวะมองเป็นสายตาเดียวกันเลยมองเยอะก็ประหม่าได้เพราะสนใจเราอยู่ไม่มองเลยก็ทำให้เรารู้สึกแย่ได้เหมือนกัน
อืม เหมือนว่ามันพูดไม่ดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยใช่ไหม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ทำเวลาพี่ต้องพูดกับคนเยอะๆไม่ว่าจะไป
ครับ
เป็นวิทยากรที่โรงเรียนที่เคยมาก่อนที่เรื่องแอนิเมชันเรื่องนู้นเรื่องนี้ใช้ตีเบลอให้หมดเลย
อืม ตีเบอร์คือ
มองไม่เห็นใครเลย
อ๋อ
เห็นผู้คนนั่นแหละแต่ว่ามองไม่โฟกัสคน
ครับผม
พวกนี้ช่วยได้ต่อให้โฟกัสก็โฟกัสคนที่มี interact กับเราแบบจริงๆ
อืม
บางทีเขาฟังเราเขารู้สึกว่าเขาอินไปกับเราเนี่ยคนนั้นคือเป้าหมายในการมองของเราอันนี้เป็น
ครับ
trick ของผมนะหลายๆคนอาจจะไม่ใช้ไม่เหมือนกันนะพอทำไปหลายๆครั้งเราก็เริ่มรู้สึกว่าเป็นตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ยึดถึง
เป็นตัวเอง
topic ที่เราจะต้องคุยยึด message ที่เราอยากจะบอกพี่ว่าอันนี้สำคัญนะครับเป็นส่วนสำคัญสุดท้ายพวกนี้มันก็ไม่ได้ยากเกินสิ่งที่ทุกคนจะทำได้พี่จะทำไม่ได้อย่างเดียวถ้า
ครับ อะไรครับ
ให้คนไปไลฟ์อยู่ในกองหนู
โอ้โหใครจะไปกล้าผมก็ไม่กล้าหรอกถ้าเป็นกองหนูอ่ะ
ตอนนี้จะถึงแล้ว
เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศในงานมาให้ดูด้วย
ว่าตอนที่ไปพูดบนเวทีจะพูดตะกุกตะกักหรือเปล่าจะเป็นอย่างที่โม้ไว้ตอนนี้เปล่า
เราไปดูกันดีกว่า
ใครเป็นแฟนเพจ Little Monster โอ้โห ถ้าเจอปุ๊บจะทักว่า
สวัสดีครับพ่อของเรนนี่นะครับ
ครับมา
คือเราทุกคนถ้าเกิดใครทำออนไลน์เรามีอะไรครับเรามีตัวเรา
ครับ
เราแตกต่างคนอื่นไหมถ้าไม่แตกต่างเราจะอยู่ไม่ได้อยู่ได้ประมาณนึงเราจะหายไปคอนเทนต์เรามีอะไรและ product จริงๆถ้าใครเป็นของเป็นอะไรดียังไง product ไม่ดีอย่าทำนะครับอย่าเอาเปรียบผู้บริโภคแล้วก็อย่าหยุดทำจนกว่าคุณจะมั่นใจว่าอันนี้มันคือใช่จริงๆกูจะฟัดมันจนกูสำเร็จจนได้หลายๆคนที่สำเร็จเขาไม่ได้สำเร็จมาโดยง่ายหลายๆคนขึ้นมาวูบเดียวแล้วหายไปอย่าเป็นอย่างนั้นนะครับพยายามอยู่ให้นานที่สุดซึ่งตอนนี้ผมก็พยายามอยู่ผมบอกเลยผมก็มียอดขึ้นยอดลงเป็นปกติแต่เราไม่เคยยอมแพ้นะครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านนะครับพี่เหว่งนะครับแล้วก็คุณเจมส์นะครับขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
โอเคครับพูดในสิ่งที่อยากพูดไปค่อนข้างเยอะไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ความรู้แค่ไหนแต่ว่าตั้งใจพูดที่สุดแล้วเอาชนะก็เรียกว่าไม่ได้ตื่นเต้นนะแต่ว่าอยากให้รู้สึกว่าทุกคนได้จริงๆแต่เราคิดว่าคนอื่นน่าจะได้ไปกลับบ้านทำงานต่อ
อย่าลืมกด